ใบเฟิร์น อัญชสา ดราม่าระอุปากีไม่ตรงปกจบกันทริปในฝันพังเพราะความไว้ใจ กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนบนโลกออนไลน์แทบจะในทันทีสำหรับการรีวิวทริปในฝันที่จบแบบไม่ตรงปกของใบเฟิร์น อัญชสามงคลสมัยนางเอกสาวชื่อดังดีกรีบล็อกเกอร์และยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวเจ้าของช่องบวอยและเพจบวอยใบบันทึกเดินทาง หลังเจ้าตัวและสามีตัดสินใจเดินทางไปพักผ่อนไกลถึงปากีสถานช่วงวันหยุดยาวในรูปแบบ private photo trip ก่อนจะพบว่าเมื่อถึงหน้างานจริงๆ หลายๆ อย่างไม่เหมือนกับที่บอกไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของช่างภาพที่ดูไม่ค่อยจะโฟกัสงานหลักสักเท่าไหร่แถมยังนำสินค้ามาถ่ายรูปรีวิวลงเพจตัวเองอีก โดยเรื่องราวดังกล่าวจบลงตรงที่ใบเฟิร์น อัญชสารวมถึงลูกทัวร์ได้รับเงินคืนจากช่างภาพคนละ 8,400 บาท ซึ่งเจ้าตัวได้กล่าวเสริมว่าเงินจำนวนดังกล่าวเทียบไม่ได้เลยกับความรู้สึกประสบการณ์ และเวลาที่เสียไปหากความฝันที่จะเดินทางมายังปากีสถานต้องกลายเป็นภาพความทรงจำเช่นนี้ สวัสดีค่ะทุกคนเฟิร์นเพิ่งกลับจากทริปปากีมา และจากที่ทุกคนเห็นว่าทำไมเฟิร์นถึงหยุดอัปเดตเพจไปเลยระหว่างทริปเพราะเฟิร์นเจอเรื่องราวมากมายที่ขอมาสรุปในโพสต์นี้ทีเดียวกับทริปปากีไม่ตรงปก 1. เฟิร์นอยากไปปากีมานานมากๆ เป็นความฝันมาตลอด 10 ปี และที่ตัดสินใจมาตอนนี้ไม่ช้าไปกว่านี้ เพราะเฟิร์นตั้งใจจะสร้างครอบครัวแล้วประเทศนี้เดินทางลำบากก็เลยต้องรีบเก็บก่อน และเลือกที่จะมากับสามีด้วยเพราะเราอยากมีความทรงจำในสถานที่แห่งความฝันของเฟิร์น 2. เฟิร์นเลือกรูปแบบ private photo trip เพราะอยากไปแบบส่วนตัวคนน้อยๆ มีคนที่อยากไปโดยจุดประสงค์เดียวกันคือถ่ายรูปสวยๆ และที่สำคัญในรายละเอียดทริประบุว่ามีช่างภาพมืออาชีพให้สองท่านคุณจะได้รูปสวยๆ กลับไปแน่นอน และหนึ่งในช่างภาพเป็นบล็อกเกอร์ที่เราชื่นชอบผลงาน นี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เฟิร์นจองเพราะเฟิร์นก็อยากมีรูปสวยๆ กับสามีเฟิร์นบ้างที่ผ่านมาที่ทุกคนเห็นว่าเฟิร์นไม่มีรูปคู่กันเท่าไหร่เพราะไม่มีคนถ่ายให้ค่ะแต่ทริปนี้ในที่สุดก็จะมีรูปคู่บ้างแล้ว 3. เนื่องจากว่าเราพอจะรู้จักทางช่างภาพส่วนตัวเราเลยถามรายละเอียดทริปผ่านทางช่างภาพมาโดยตลอดเฟิร์นทักไปถามครั้งสุดท้ายในวันที่1เศษ3ส่วน2และทำการจองตั๋วเครื่องบินวันที่1เศษ4ส่วน2 4 ในวันที่1เศษ5ส่วน2ทางช่างภาพได้ดึงเราเข้ากรุ๊ปไลน์รวมกับผู้ร่วมทริปท่านอื่น เพื่อที่จะแจ้งว่าทริปนี้จะไม่ใช่ private trip แต่จะกลายเป็น join trip เอาแล้วสิกลิ่นเริ่มแปลกๆ แต่ด้วยความไว้ใจเพราะเห็นว่ารู้จักกันอยู่ก็ไปต่อ ไม่น่าเลย 5. ขอให้ข้อมูลเพื่อความเข้าใจ ปากีสถานเที่ยวเองไม่ได้นะคะ ต้องมี local guide นำเที่ยวส่วนใหญ่เลยจะเป็นรูปแบบที่มีทัวร์ฝั่งไทยจัด และไปรวมกับฝั่ง local อีกทีค่ะ 6. ช่วงระหว่างเดินทาง 5-15 เมษายนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทริปนี้ไม่ใช่ทั้ง private เพราะการที่นำเราไปรวมกับกรุ๊ปทัวร์อื่นๆ อีกถึง 9 คน ที่ซื้อทัวร์จากที่อื่นมาไม่ใช่ในรูปแบบ photo trip แต่ก็ดันต้องเอามารวมกันเพื่อให้เต็มรถทำให้เราไม่สามารถถ่าย landscape ได้อย่างที่ตั้งใจเนื่องจากจำนวนคนที่เยอะมากต่อหนึ่งสถานที่กับเวลาอันจำกัด 7. ซ้ำแล้วเมื่อบอกว่าเป็น photo trip ก็ดูจะไม่ใช่อีกเช่นกันทั้งรูปแบบการเที่ยวที่เป็นเหมือนทัวร์ปกติหรือที่บอกว่ามีช่างภาพมืออาชีพก็ไม่ได้ช่วยถ่ายรูปให้ลูกทัวร์อย่างคำที่โฆษณาแต่กลับเอาสินค้ามากมายมาถ่ายเพื่อรีวิววงเพจของตัวเอง เรียกได้ว่ารับงานซ้อนงานแต่ให้ความสำคัญกับงานซ้อนมากกว่างานหลัก 8 และถึงแม้ในบางสถานที่จะไม่ได้เอาสินค้ามาถ่ายรีวิวลงเพจตัวเองแต่ช่างภาพทั้งสองท่าน ซึ่งเป็นครอบครัวเดียวกัน ก็มักจะถ่ายรูปกันเองอยู่สองคน 9 นี่ยังไม่นับมารยาทในการถ่ายรูปร่วมกับผู้อื่นทั้งบังเฟรมขวางเฟรมหรือการกดดันให้เฟิร์นที่ถ่ายอยู่ตรงนั้นต้องหลบไปทั้งที่เฟิร์นจ่ายค่าทริปมาและเขาเป็นช่างภาพ นี่เฟิร์นเข้าใจผิดไปเองหรอว่าเฟิร์นควรจะได้ priority ในการถ่ายก่อนเขา 10 เมื่อความไม่พอใจเกิดขึ้นเริ่มเกิดการพูดคุยเรื่องเงินส่วนต่างที่ควรจะได้รับเพราะเราไม่ได้เดินทางในรูปแบบที่เราซื้อมา private tour 11 ทางช่างภาพแจ้งอยู่หลายครั้งว่าจะประสานทางทัวร์ให้ 12 จนวันที่เฟิร์นกลับไทยมาเฟิร์นติดต่อไปทางทัวร์เพื่อร้องเรียนเรื่องที่เกิดขึ้นแต่กลับต้องพบว่าทางทัวร์ไม่ได้ operate ทริปนี้มาตั้งแต่1เศษ2ส่วน2แล้ว และเงินอยู่ที่ช่างภาพทั้งสองทั้งหมด เฟิร์นจอง1เศษ4ส่วน2แปลว่าจริงๆ ช่างภาพควรจะแจ้งเฟิร์นก่อนจองเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก่อนแล้ว ถ้าแจ้งเฟิร์นจะได้ไม่จองไง 13 สาเหตุที่ทางทัวร์ไม่ได้ operate แล้วเป็นเพราะทางช่างภาพขอเปลี่ยน location ฝั่งปากีซึ่งไม่ใช่ partner กับฝั่งทัวร์เดิม จึงทำให้ทัวร์ไม่ได้ดำเนินการกับทริปนี้ต่อ ที่ผ่านมาทางช่างภาพมีโอกาสหลายครั้งที่จะแจ้งพวกเราแต่เลือกที่จะไม่แจ้งไม่พอยังเลือกที่จะพูดให้ลูกทัวร์เข้าใจว่าเงินทั้งหมดอยู่ที่ทัวร์อีกต่างหาก 14 หลังจากนั้นเฟิร์นได้รับรู้อีกหลายเรื่องที่ทางช่างภาพพูดในวันที่เคลียร์กันไม่ตรงกับข้อมูลที่เฟิร์นมาคุยกับทางทัวร์ทีหลังเช่นบทบาทการมาในครั้งนี้ของทางช่างภาพทั้งสองที่เขาแจ้งว่าเขาไม่ได้ต้องมาถ่ายคนแต่มาเพื่อถ่ายวิวแต่ทางทัวร์แจ้งอย่างชัดเจนว่าได้ตกลงกับช่างภาพว่าต้องมีการถ่ายคนด้วย 15 กว่าทางช่างภาพจะยอมรับในข้อนี้ก็ตอนที่เราประชุมรวมกันทุกฝ่าย แต่อย่างไรก็ตามหลังจบทริปเมื่อเราได้รูปแล้วก็พบว่าช่างภาพทั้งสองไม่ได้ทำหน้าที่ตัวเองอย่างเต็มที่ลูกทัวร์ไม่ได้มีรูปครบทุกคนครบทุกสถานที่ ลูกทัวร์บางคนมีรูปจากตากล้องท่านหนึ่งเพียงแค่2รูปเท่านั้นจากทริป10 วัน ช่างภาพให้เหตุผลว่ามัวแต่โฟกัสกับการถ่ายรีวิวลงเพจตัวเองเลยอาจจะทำหน้าที่ไม่ได้เต็มที่ 16 ลูกทัวร์ต้องการเหตุผลจากทางช่างภาพว่าทำไมถึงเปลี่ยน local โดยไม่บอกเพราะนั่นคือสาเหตุที่พวกเราไม่สามารถเดินทางแบบ private photo trip ได้อย่างที่ตั้งใจ ซึ่งเหตุผลที่ทางช่างภาพบอกเป็นการ discredit คนอื่นที่ไม่มีอะไรพิสูจน์ได้จริงจนสุดท้ายถึงจะพูดว่า กลัวลูกทัวร์จะรู้ว่าใช้ local เจ้าไหนแล้วไปจองตรงหรือถ้าใครได้ราคาดีกว่าแล้วจะมาขายตัดราคา เราในฐานะลูกทัวร์เรามองว่าเรื่องนี้ไม่ยุติธรรมกับผู้บริโภคเลยเราควรมีสิทธิ์เลือกโดยเฉพาะเมื่อคุณไม่สามารถให้สินค้าเราที่ตรงตามคำโฆษณาได้ 17 มาถึงตรงนี้เราเริ่มสับสนบทบาทแล้วว่าสรุปช่างภาพทั้งสองมาในฐานะอะไรกันแน่ ช่างภาพก็ไม่น่าใช่เพราะไม่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้ เพื่อนชวนเที่ยว ก็ไม่น่าใช่เพราะทั้งสองท่านยอมรับด้วยตัวเองว่าต้องการกำไรจากการจัด หรือจะเป็นทัวร์แต่เป็นทัวร์มันต้องมีใบอนุญาตนี่นะไม่ใช่ใครก็ทำได้ก็แปลว่า 18 ถึงแม้จะมีรายละเอียดอื่นๆ มากกว่านี้ แต่เราขอสรุปเลยแล้วกันค่ะว่าลูกทัวร์ได้เงินคืนจากตากล้องกันคนละ 8,400 บาท แต่ถ้าถามเรามันไม่ได้มีความหมายอะไรมากมายถ้าเทียบกับสิ่งที่เราเสียไปเวลาความรู้สึกประสบการณ์ความทรงจำต่างๆ ที่มันแย่มากๆความฝันเป็น10 ปีของเรามันกลายเป็นแบบนี้ทริปนี้รูปคู่เราก็เป็นรูปเซลฟี่เหมือนเดิมบางสถานที่สวยๆก็ไม่ได้มีรูปถ่ายด้วยซ้ำ 19 จริงๆ เรื่องนี้เราตั้งใจจะเล่าแค่ใน Facebook ส่วนตัวที่มีเพื่อนหลักร้อยเท่านั้น แต่หลังจากลงไปมีคนแจ้งเรื่องเพิ่มเติมของช่างภาพทั้งสองถึงความไม่โปร่งใส และความไม่โปรในการทำงานทำให้เราตัดสินใจลงเรื่องราวในเพจเพื่อเตือนภัย 20 ใครจะซื้อทัวร์อะไรอย่าดูเพียงแค่ผลงานให้ดูประสบการณ์จริงจากผู้ร่วมทริปก่อนๆด้วย และก่อนไปทัวร์ไหนอย่าลืมถามหาใบอนุญาตนะอันนี้สำคัญมากบางคนรู้หน้าไม่รู้ใจขนาดรู้จักกันยังไม่รู้ใจกันเลย 21 และสำหรับคนทำงานก็ขอฝากไว้มีฝีมือก็ใช้ฝีมือทำงานอย่าใช้หัว หมอทำงานเลยค่ะเงินอะไรก็อยากได้แต่อย่าอยากได้เงินบนความเดือดร้อนของคนอื่นแบบนี้เลยค่ะฝากไว้ให้คิดปลอทัวร์ local ฝั่งปากีดีมากๆค่ะ ใครอยากไปปากีแล้วอยากได้ชื่อทัวร์ local เฟิร์นพร้อมแนะนำต่อนะคะเขาดูแลดีจริงๆนะหน้าบนรถที่ได้ร่วมทริปกันก็ดีมากๆเพื่อนร่วมทริปคนอื่นๆก็ดีมากเลยค่ะในเรื่องที่เกิดขึ้นก็ยังเจอคนดีอยู่นะขอบคุณทุกคนค่ะ